เอาพี่เอาไปเอาเอาเอานี่เลย นี่นี่ว่า นี่แต่ละอนุโวว่า ได้ช่วย น้อย
เอาถือโชว์หน่อยถือโชว์หน่อยอ่ะ วงขนาดไหนเอาถือโชว์หน่อย อืมวงจิ๋ววงจิ๋วเอาลงมาเร็ว
หย่องยาเตะ น้องไม่เตะน้องกินหน่อย ยาระวังมันโดนนะ นะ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 
มีหลายขนาดนะครับเมื่อกี้เป็นขนาดแปดนิ้วนะครับงานลูกค้าสั่งทำนะครับ จะเป็นเป็นปอธรรมชาตินะครับเป็นเชือกธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นขนาด สามอ่ายี่สิบนิ้วนะครับ หยดน้ำขนาดยี่สิบนิ้วนะครับ
ยา
มีหลายขนาดนะครับก็ เรารับทำตามแบบของลูกค้าด้วยนะครับ ตามสั่งตามแบบของลูกค้านะครับ อันนี้เป็น วงลีนะครับวงลีขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับ วงลีหน้าพัดลมนะครับ หน้าพัดลมเราก็จะมัดเล็กๆขนาดนี้นะครับ ใหญ่กว่าหัวแม่มือนิดนึงนะครับ ก็สนใจ แบบไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ ศูนย์ หก สาม สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะครับ